กับปปชภาคเก้าแถลงผลการดำเนินงานในเขตพื้นที่รับผิดชอบกับชี้ผู้บริหารระดับสูงหน่วยงานท้องถิ่นศาลตัดสินสุจริตครับ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากับสำนักงานปปชภาคเก้านำโดยนายพัฒนาพงษ์จันแพทกูลผู้ช่วยเลขาธิการปปชภาคเก้านายธีรชัยสุขเกษมผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดปัตตานีรวมแถลงผลการดำเนินงานที่ผ่านมากรณีคณะกรรมการมีมติชี้มูลอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกับพัวกับรวมกันเบียดบังเงินอุดหนุนในโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์และการพัฒนาวัดชายแดนใต้
อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวม หกสิบห้า วัดงบประมาณว่า
ค่ะ
เก้าสิบสาม ล้านบาทนะครับซึ่งคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดส่วนกรณีที่ศาลพิพากษาทุจริตประกอบด้วยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับผู้ดำรงตำแหน่งนายกอบตนึกแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุงร่วมกับพวกสามคนส้มขอบขิดจำเลยที่สองซึ่งเป็นภรรยาและจำเลยที่สามซึ่งเป็นผู้จดทะเบียนร้านค้าและก็สร้างให้นายช่างโยธาสำรวจถนนที่ชำรุดแล้วก็จะซื้อยางมาตอยสำเร็จรูปในราคาที่สูงว่าท้องตลาดครับ
อืม แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะก็ได้สั่งแล้วก็อนุมัติให้ทำสัญญาซื้อขายวัสดุก่อสร้างโดยวิธีพิเศษกับร้านวัสดุก่อสร้างโดยมีจำเลยทั้งเพศนี้สามคนนะคะเป็นผู้ขายวงเงินว่าเจ็ดล้านบาทค่ะซึ่งทางซ่องร้านข้างต้นค่ะก็มีจำเลยที่หนึ่งแล้วก็จำเลยที่สองเป็นเจ้าของที่แท้จริงแล้วก็ในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เช่นกันค่ะนายกอบตคนดังกล่าวก็ได้ทำสัญญายืมเบี้ยจำนวนทั้งเพหนึ่งแสนหกหมื่นบาทเพื่อดำเนินโครงการลงนามถวายพระพรชัยพ่อหลวงของแผ่นดินเทโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาระหว่างวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบแปดมีนาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะแต่ว่าไม่ได้ดำเนินโครงการนะแล้วก็ไม่ได้เดินทางจริง
อืม
พ่อครบกำหนดส่งจ่ายเงินยืมค่ะจำเลยกับเพิกเฉยไม่ส่งคืนตามสัญญามีเจตนาเบียดบังเอาเบียร์นี่แหละไปเป็นของตัวเองจนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคเทสิบเซทำหนังสือแจ้งการตรวจสอบจึงได้นำเบี้ยมาคืนแต่ล่าช้าว่าสองปีค่ะ
ส่วนอีกกรณีนะครับเป็นนายกอบตในจังหวัดตรังครับสั่งอนุมัติให้จัดจ้างโครงการขุดลอกคลองส่งน้ำและกำจัดวัชพืชงบประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท
อืม
โดยวิธีพิเศษโดยไม่จำไม่ไม่มีเหตุจำเป็นแรงด่วนนะครับเพราะผ่านพ้นช่วงน้ำท่วมไปแล้วเกือบสองเดือนแล้วก็ในการจัดจ้างยังได้เชิญผู้รับจ้างมาเสนอราคาเพียงสามรายมีคุณสมบัติครบถ้วนเพียงหนึ่งรายนะครับเป็นการดำเนินการที่ไม่โปร่งใสและไม่เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและยังอนุมัติเบิกจ่ายค่าจ้างที่สูงว่าความเป็นจริงด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งทั้งสี่กรณีจำเลยให้การรับสารภาพครับ
ส่วนเรื่องที่ยังเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันการทุจริตค่ะก็มีทางที่ได้รับแจ้งจากประชาชนแล้วก็เทปากฏตามสื่อต่างๆนะคะประกอบด้วยโครงการปรับปรุงบริเวณหาดรูสมิเลอำเภอเมืองปัตตานีค่ะการจัดเก็บค่าจอดรถของผู้มาใช้บริการในพื้นที่สถานีรถไฟพัทลุง การก่อสร้างประติมากรรมราคาค่อนข้างสูงผิดปกติของเทศบาลตำบลปานาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ และก็กรณีที่สื่อนำเสนอข่าวตำรวจไทยเรียกเบี้ยสองถึงเจ็ดเบิร์นนั้นเหยื่อถูกขโมยรถจากกัวลาลัมเปอร์ก่อนขับมา songkhla รวมถึงการทุจริตสอบเข้ารับราชการนักเรียนนายสิบตำรวจของสำนักงานตำรวจภูธรภาคเก้าแล้วก็การก่อสร้างสนามกีฬานราธิวาสที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งทั้งหมดข้างตนค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ
ผู้ช่วยเลขาธิการปปชภาคเก้าก็กล่าวว่าการทุจริตในแต่ละพื้นที่มีความต่างกันนะครับส่วนใหญ่
อืม
พบในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างการเรียกสินบนรวมถึงการใช้อำนาจโดยไม่ชอบนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของปปชที่ต้องเข้าไปตรวจสอบพร้อมทั้งขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนนะครับหากพบเบาะแสนะครับก็สามารถแจ้งมาได้ที่หน่วยงานปปชใกล้บ้านนะครับหรือที่สายด่วนหนึ่งสองศูนย์หกครับ
ค่ะ ค่ะ
งานที่มีเยอะแล้วก็ใกล้ชิดประชาชนและประชาชนสามารถตรวจสอบได้นะครับก็เป็นธรรมดาที่ในส่วนของหน่วยงานท้องถิ่นจะเป็น ถูกกล่าวหาไปที่ปปช เยอะมากนะครับแต่ในส่วนของวงเงินงบประมาณนะครับที่ในการทุจริตนะครับท้องถิ่นเนี่ยแต่วงเงินงบประมาณเนี่ยแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยจะไม่ไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นหน่วยงานส่วนกลางนะครับที่ลงมาทำการจัดซื้อจัดจ้างในพื้นที่นะครับก็จะวงเงินงบประมาณสูงนะครับส่วนใหญ่ในเรื่องของนอกเหนือของการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องของการเกี่ยวกับ เรียกรับสินบนเรื่องของกรณีใช้อำนาจโดยไม่ชอบนะครับก็จะเป็นหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องกับการบริการประชาชนนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานในพื้นที่นั่นแหละครับนะฮะครับ
นี่เขาทำปันนี้นะน้องเบ้ากาว
ครับต่อต้านจุดทุจริตอ่า
ต่อต้านการทุจริตใช่แล้วอย่าเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องช่วยเป็นหูเป็นตากันนะคะ
อ่ะ ครับ